จากใต้เลย
มาจากใต้เลย
โอ้โห
ผมตามถึงที่เลย
อ๋อ
อันนี้สเตอริงก่อนสเตอริงก่อนสเตอริงก่อน
เดี๋ยวสเตอริงลุงกำลังเติมไฟเติมน้ำมันต้องมีไฟมันถึงจะวิ่ง
ไม่มีน้ำมาเติมหน่อย เครื่องยนต์พลังความร้อนครับ
เดี๋ยวมันยังไม่ร้อนมันไม่ร้อนเอาไปเปลี่ยน หลักการมันก็ไม่มีอะไรนะพี่ดูตรงนี้ก็ได้ การครบจังหวะปล่อยชาวบ้าน อันนี้มันจะบรรจุถ่านประมาณ70กิโลไม้ประมาณ70-80กิโล แต่ใช้เวลาเผาประมาณ3-4ชั่วโมงอันนี้เราลองแล้วตัวเลขมันอย่างนี้ ที่เวลาเผาออกมาเนี่ย วันมันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะมาเผาตัวการควบคุม น้ำก่อน น้ำหล่อเย็นที่เห็นเนี่ยมันเป็นน้ำตกเนี่ยมันเป็นแค่ฝักบัว ระบายความร้อนเสร็จแล้วก็สูบน้ำไปหล่อเย็นไอ้ถังนี้คือถังเก็บน้ำมันดินที่เก็บน้ำส้มควันไม้ อันนี้คอลัมน์นี้จะเป็นน้ำมันดิน คอลัมน์นี้จะเป็นน้ำส้มควันไม้ ครับ มันจะผลิตครั้งได้ประมาณ15-20 ลิตร แล้วมันใช้เวลาประมาณ3-4ชั่วโมงแล้ววันนึงเราเผา3-4รอบได้เพราะว่ามันต้องร้อยต่อเย็นที่เห็นต้นมันมีลิ้นชัก เผาเสร็จปุ๊บดึงออกตัวในถังเลย10ถัง มันช่วยได้ระดับหนึ่ง มันช่วยได้ระดับหนึ่งแม้ว่าน้ำมันดินก็ลดลงแต่ยังไม่ถึงขนาดอีกอันหนึ่งถ้าเป็นแบบนั้น
มาแล้วครับ